ชื่อแย้วค่ะกำลังผัดน้ำพริกชิกากุ้งสดค่ะ
ยายจิตจะหยอดตะโก้นะคะ ตะโก้สาคูมะพร้าวค่ะ
มีคนมานั่งกินข้าวที่บ้านแล้วก็ ร้องไห้มันเหมือนที่แบบปู่เขาเคยทำให้อะไรเงี้ยวันนั้นพี่มีความสุขมากเลยนะพี่ไม่เคยถามว่าอาหารน่ะอร่อยไหมแต่แบบพอมีลูกค้ามาบอกแบบเนี้ยพี่รู้สึกแบบไอสิ่งที่เราทำอ่ะมันมีประโยชน์ในแง่ความรู้สึกของคนอีกหลายๆคน ก็ร้านนี้มีจุดเริ่มต้นเพราะว่าพี่อยากกลับมาอยู่บ้านกับยายมาดูแลยายมาทำให้ชีวิตชีวามันกลับมาที่บ้านอีกครั้งยิ่งด้วย ยายก็เป็นคนที่ทำกับข้าวอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยกลับมาแล้วก็มาทำอาหารขายกันมีขนมไทยมีอาหารอะไรเงี้ยครับก็คือทำทุกอย่างที่ยายทำเป็น
ขณะนี้อยู่บ้านตาเรือง ร้านอาหารบ้านตาเรือง มีปลากระพง ราดพริกค่ะ แล้วก็ ไก่ตุ๋นค่ะ น้ำพริก น้ำพริก กุ้ง น้ำ
นี่อะไร
พริกขี้กากุ้ง
พริกชิกากุ้งสด
แล้วนั่น
นี่ ต้มใส่บัว
ต้มไตบัวกับปลาทูค่ะ
ปลาทู
อันไหนฝีมือใครบ้างคะ
ไม่ เขาไม่รู้ไม่ไหวแก
ลูกหวายแกทำค่ะ ลูกหวาย
แย้วช่วยผัดแย้วยำพริกแย้วยำกุ้ง
เมนูไหนอร่อยที่สุดคะวันนี้
เอาแล้วค่ะ ก็อร่อยทุกอย่างนะ อร่อยทุกอย่างเลยจริงๆเราชิมได้เลย ยกมืออย่างนี้เลย
สมัยก่อนเนี่ยพี่เป็นพนักงานประจำก็ทำงานรับเงินเดือนชีวิตสุขสบายดีครับพอวันหนึ่ง คุณยายที่เป็นน้องสาวของยายแท้ๆพี่เขาเสียแค่วันเดียวที่ไปโรงพยาบาลนะครับ คืนนั้นน่ะพี่ทำงานแล้วนาก็โทรมาบอกว่ายายหายใจไม่ออกพี่ไปถึงที่โรงพยาบาลน่ะสายยายเต็มตัวไปหมดเลยพี่ไปนั่งดูพี่แบบ โหทำไมมันหนักขนาดนี้เลยพอช่วงดึกๆพี่ก็เหมือนแบบคุณหมอบอกว่าให้กลับบ้านได้แล้วพี่ก็เลยกลับบ้านพอตอนเช้าคุณหมอก็โทรมาว่าแบบปั๊มไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยพอวันนั้นพี่แบบ พี่ทำอะไรไม่ถูกพี่รู้สึกว่าจุดเปลี่ยนในชีวิตของคนอ่ะมันรวดเร็วมากมันเร็วเกินกว่าที่เราจะต้องมานั่งรออะไรแบบเนี้ย และยายที่เหลืออีก3คนที่เลี้ยงเรามาอะไรเงี้ยเราจะไม่ให้เวลา กับเขาหน่อยเหรออะไรเงี้ยเพราะว่าเขาไปไหนไม่ได้ใช่ไหมด้วยความที่ตัดสินใจอย่างรวดเร็ววันนั้นก็เลย ออก แต่ว่าอาหารเองเนี่ยก็พี่ไม่ได้เป็นคนทำมาตั้งแต่แรกคือแม่ยายอะไรเงี้ยช่วยกันทำมาก่อนแล้วพอพี่อยู่กับเขาแค่ช่วงเวลา 5-6 ปีเนี้ย มันก็ทำให้พี่ซึมซับแล้วก็ต้องทำไปโดยปริยายเพราะว่าตอนนี้คุณยายก็อายุมากขึ้นแล้ว อาหารที่พี่กินอ่ะอาหารของยายอ่ะพี่กินแล้วพี่หายคิดถึง พี่ว่ามีอีกหลายๆคนที่แบบ คิดถึงอาหารที่ปู่ย่าตายายทำให้ที่แม่ทำให้หรืออะไรแบบเนี้ย มีคนมานั่งกินข้าวที่บ้านแล้วก็ ร้องไห้แบบมันเหมือนที่แบบเหมือนที่ปู่เขาเคยทำแกงส้มเหมือนปู่เขาเคยทำให้อะไรเงี้ยวันนั้นพี่มีความสุขมากเลยนะพี่ไม่เคยถามว่าอาหารน่ะอร่อยไหมแต่แบบพอมีลูกค้ามาบอกแบบเนี้ยพี่รู้สึกแบบไอสิ่งที่เราทำอ่ะมันมีประโยชน์ในแง่ความรู้สึกของคนอีกหลายๆคน พี่ไม่เคยบอกแล้วว่าพี่ไม่เคยเคลมว่าอาหารของพี่อร่อยที่สุดนะครับมันเป็นความสุข พี่ขายความสุขของพี่ของยาย พี่ไม่รู้เขามีความสุขนะแต่พี่ว่าเขาเหนื่อย <laughs> แต่ว่าพี่มองดูแล้วเขานั่งเฉยๆแล้วมันเหงามากโทรศัพท์เขาก็เล่นไม่เป็นเปิดทีวีดูทั้งวันมันก็เป็นไปไม่ได้อะไรเงี้ยเขาก็มานั่งตากลมแล้วก็ มันเหงาอ่ะพี่มองดูแล้วอย่างน้อยมาอยู่ทะเลาะกันบ้าง หัวเราะด้วยกันบ้างอย่างเงี้ยมัน ก็ดี คือพี่ท้อหลายครั้งมากกับการที่มาทำร้านอาหารเพราะว่ามันเหนื่อยแล้วก็เมื่อก่อนเราทำงานเราได้เงินเดือนใช่ไหมครับเรามีหน้าที่แค่บริหารจัดการเงินเดือนแต่ว่าพอเรามาทำร้านเนี่ย ต้นทุนกำไรซึ่งบางทีอ่ะของถูกของแพงอะไรเงี้ยเราคาดเดาไม่ได้เลยอะไรเงี้ยแต่ว่า พอมันนึกย้อนกลับมาถึงยิ้มของยายอะไรเงี้ยพี่รู้สึกแบบ อย่าทิ้งเอาไว้แบบนี้อะไรเงี้ย บอกกับใจตัวเองเสมอว่า เราเลือกแบบนี้เราก็ทำเราทำเพื่ออะไรเราทำเพื่อใครอะไรเงี้ยครับอย่างที่พี่บอกอะพอวันที่บ้านเรามันผ่านวันที่มีความสูญเสียมีคนไม่อยู่อะไรเงี้ยมันน่าเศร้ากว่าถ้าแบบ เราไม่ได้ใช้ชีวิตด้วยกันกับ คนที่จากเราไปเลยอะไรเงี้ยมันน่าเสียดาย ร้านอ่ะมันเป็นหลายๆอย่างที่แบบทุกคนเอาหัวใจมาใส่อันนี้มันพังเอ้ยอันนี้เดี๋ยวยายไปหาช่างมาให้อะไรเงี้ยแบบไปตามคนนั้นคนนี้ปลูกต้นไม้บางทีเอ้ยเอาตรงนั้นมาลงหน่อยไหมอะไรเงี้ยครับมันเป็นทุกๆอย่างเลยจนพี่รู้สึกแบบ ถ้ามันไม่อยู่ก็ยากเหมือนกันนะ